สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ สวัสดีพ่อๆ แม่ๆ ครับ พี่น้องมาเบิ่งความคืบหน้าครับ การก่อสร้างนะครับ บ่อน้ำพี่น้อง เราจะพาพี่น้องไปติดตามรับชมครับ มื้อนี้ครับ มื้อนี้ก็ลมเย็นมาแล้วพี่น้อง แต่ก็ถือว่าแดด รถเกี่ยวเขา นี่ครับพี่น้อง หน้ารถเกี่ยวครับ หน้ารถเกี่ยวช่วงนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ โอ้ อยู่คนละมุมเลยเนาะ <laughs> นี่ อยู่คนละมุม ลุงชัยก็อยู่มุมพี้ มานั่งลี้หยังอยู่นี่ โอ้ ถากหญ้า เบิ่งลาวถากหญ้าจนสิแล้วพี่น้อง เข้าใกล้บ่ได้ <laughs> ลุงมันเปิดเพลงพี่น้อง โอ้ ลาวถากหญ้าจนเปลี่ยน นี่แหละครับ ครับ นี่ลุงกับป้าทำความสะอาดเบิดมื้อฮอดค่ำ นะครับ มาเบิ่งครับพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ มาเบิ่งอ่างนะครับ บ่อปลา อันนี้เป็นบ่อปลาคาร์ฟเด้อพี่น้อง แม่น้อยเพิ่นอยากเลี้ยงปลาคาร์ฟ ก็เริ่มก่ออิฐครับ เฮาสิก่ออิฐสองชั้นพี่น้อง ย้านแต่ไอ้โดนี่แหล้วครับลง เห็นอ่างน้ำ ย้านไอ้โดแล่นลงอยู่พี่น้อง นี่แหละครับบรรยากาศพี่น้องบ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับ เบิ่งท้องฟ้า บ่มีเมฆเด้พี่น้อง แต่ก็มีลมครับ ลมหนาว เมื่อคืนก็เย็นๆ มาอยู่ อัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งก่อน บรรยากาศข้างบ้านพี่น้อง ส่วนข้างบ้านลุงเพิ่นสิเป็นคนดูแลครับ จัดการตัดหญ้านะครับ ถางหญ้าพี่น้อง นะครับ ก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วพี่น้อง อันนี้บ่อปลาคาร์ฟ เพิ่นอยากเลี้ยงปลาคาร์ฟน้อยๆ เพิ่นอยากได้ พี่น้อง ลมแฮงครับ ลมแฮง เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งหลังบ้านเลย นี่สิเป็นสวนน้อยๆ ครับ สวนแม่น้อย กล้วยไม้ลาวห้อยเต็มอยู่ครับ เบิ่งลุงถางหญ้า เบิ่งพี่น้อง ลุงจั่งใดจั่งขยันว่าแท้พี่น้อง เบิ่งติล่ะลาวเฮ็ด โอ้ มื้อหนึ่งมื้อหนึ่งนี่ ลาวหาแต่แนวเฮ็ดพี่น้อง ดินก็เริ่มแห้งแล้วครับ ฝนก็เริ่มเซาแล้วพี่น้อง บ้านเริ่มสิหนาวมาแล้ว เข้าใกล้ ผ้าคลุมรถฟอร์จูเนอร์พี่น้อง ปลิวแล้ว ปลิวแล้วนะครับ ลมแฮง นะครับพี่น้อง ส่วนบรรยากาศต่างๆ ครับ ก็เริ่มลงตัวแล้วนะครับ บ้านน้องอุ๋งอิ๋ง ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้อง ความคืบหน้าบ้านน้องอุ๋งอิ๋งในเช้ามื้อนี้ครับ อัปเดตให้ได้เบิ่ง มีหยังเปลี่ยนแปลงให้พี่น้องได้เบิ่งครับ อ่างปลาแล้วก็สิมีอีกโครงการหนึ่งนะครับ ก็รอติดตาม ผมก็ถ่ายรอบๆ วนอยู่นี่ล่ะพี่น้อง ให้เอฟซีได้เบิ่ง แต่ว่าถ่ายมาโลดนะครับ ก็ขอบคุณพี่น้องเอฟซีครับ ที่ให้การติดตามรับชมนะครับ เป็นการตอบรับเป็นอย่างดีพี่น้อง ก็เอฟซีเพิ่นก็ฮักนะครับ ฮักน้องอุ๋งอิ๋งแฮงพี่น้อง อยากเห็นทุกมุมของบ้าน ถ่ายหยังเพิ่นก็เบิ่งให้ครับ นี่แหละครับ ความฮักความแพงของพี่น้องเอฟซี พ่อๆ แม่ๆ ทางบ้าน แต่ว่าอาณาจักรก็เริ่มยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ เดี๋ยวมีหยังเปลี่ยนแปลง มีหยังคืบหน้า เดี๋ยวผมสิอัปเดตให้พี่น้องทางบ้านได้เบิ่งได้ติดตามกัน คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ ผมสิลาไปก่อน สวัสดีครับ